ครูบุญสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูบุญทำคลิปในหัวข้อเรื่อง พลังความเป็นพระเจ้าในตัวคุณนะคะ ก่อนที่จะไปฟังครูบุญก็ประชาสัมพันธ์อย่างเป็นทางการนะคะ ผ่านคลิปนี้นะคะครูบุญนะคะรับรีวิวไพ่ยิปซีนะคะ โดยที่รีวิวให้ฟรีไม่มีค่าตัวนะคะ รีวิวให้ฟรีๆกันไปเลยนะคะ แค่ส่งไพ่นะคะยิปซีมาให้หมอบุญนะคะ แล้วก็หมอบุญนะคะเผื่อท่านใดนะคะที่อยากจะสนับสนุนช่องการทำช่องของหมอบุญนะคะ อยากจะส่งไพ่ยิปซีมาให้หมอบุญก็สามารถส่งมาได้นะคะครูบุญรับนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นการบังคับนะคะ ก็คืออยู่ที่เจตนาของผู้ให้นะคะ ส่วนผู้รับเผื่อมีบางท่านเนี่ยอยากส่งไพ่ให้ครูบุญไม่แน่ใจว่าครูบุญยินดีรับไหมนะคะ อยากรับไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือครูบุญยินดีรับนะคะ ก็ถือเป็นสะพานบุญไปด้วยนะคะ ก็เป็นการกุศลนะคะ ก็เหมือนกับการทำบุญร่วมกับหมอบุญนะคะ แล้วก็หมอบุญก็นำไพ่ยิปซีเหล่านี้มาอ่านให้ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังส่งต่อพลังงานดีๆต่อไปนะคะ ให้กับโลกใบนี้นะคะ มีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองที่ 1 หน้าไพ่นี้นะคะ ซ้ายมือ กองที่ 2 ตรงกลาง และกองที่ 3 ขวามือนี้นะคะ ให้ทุกท่านนะคะเลือกกองไพ่ที่รู้สึกว่าดึงดูดใจที่สุดนะคะ พลังงานใช่ที่สุดนะคะ เพื่อที่คำทำนายจะได้ตรงที่สุดนะคะ ถ้าท่านใดเลือกไม่ได้ก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ ลองนะคะ ลองหลับตาแล้วก็เลือกอีกครั้งหนึ่งค่ะ คิดว่าทุกท่านน่าจะ เลือกได้แล้วนะคะ เลือกได้แล้วมา ฟังคำทำนายนะคะสำหรับคนที่ เลือกกองที่1ก่อนนะคะ หน้าไพ่นี้ หน้าไพ่ที่คุณเลือก Limited นะคะ ความไร้ขีดจำกัดนะคะ คนกองที่1ครูบุญเห็นพลังงานคุณมาแว่วๆแล้วนะคะสำหรับคนกองที่1ขอเช็คพลังงานเบื้องต้นก่อนนะคะว่าคนกองที่1คุณเป็นใครอะไรอย่างไรนะคะณปัจจุบันนี้นะคะ คนที่เข้ามาเลือกกองที่1ค่ะ คุณเป็นใครคะ คนที่เข้ามาเลือกกองที่1นะคะ พลังงานหลักคนธาตุไฟ ราศีเมษสิงห์ธนูเป็นคนที่ค่อนข้างมุ่งมั่นนะคะ มุ่งมั่นในการทำสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็ energy ค่อนข้างชัดเจนว่าคุณนะคะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณได้โฟกัสแล้วนะคะ เหลือแค่การลงมือทำนะคะ เหลือแค่ตัดสินใจ take action นะคะ หรือบางท่านก็ทำมาบ้างแล้ว แล้วก็กำลังรอคอยผลลัพธ์อยู่นะคะสำหรับพลังงานหลักของคนกองนี้ไพ่เจ็ดดาบ คนธาตุลม กุมตุลมิถุน energy ของคนกองนี้คุณมีความไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะดีหรือไม่ มันจะใช่หรือไม่นะคะ คนกองนี้และ judgment นะคะ คนกองนี้เหมือนคุณปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามโชคชะตานะคะ ที่ครูบุญสัมผัสพลังงาน คุณอาจจะมีสิ่งที่อยู่ในใจแล้วก็ทำไปบ้างแล้ว แต่นะคะ คุณยังทำมันไม่เต็มที่ คุณยังไม่ได้ปลดล็อกศักยภาพของคุณ โดยเฉพาะการปลดล็อกความคิด mindset นะคะของคุณนะคะสำหรับคนกองนี้ พลังงานนะคะ ใช่คุณหรือไม่นะคะ ถ้าใช่มาฟังคำทำนายนะคะ คนกองนี้นะคะ คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ตัวเองว่าจริงๆแล้วคุณนะคะ มีพลังงานที่ไร้ขีดจำกัดนะคะ ตามคอนเทนต์เลย พลังงานความเป็นพระเจ้าในตัวคุณ แต่นะคะ คุณยังไม่ได้ปลดล็อกความคิด mindset ของตัวคุณอาจจะติดอยู่ในความเชื่อของบางสิ่งบางอย่าง เช่นนะคะ ครูบุญยกตัวอย่าง เช่นศาสนานะคะ สิ่งแวดล้อม สังคม หรืออย่างเช่นสังคมเนี่ย สิ่งแวดล้อมเขาจะจัดว่า เราเกิดมาเราจะต้อง มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ อาชีพจะต้องเป็นหลักเป็นแหล่ง ทำงานบริษัท ทำงานข้าราชการนะคะ ซึ่งมันเป็นทัศนคติของ สิ่งแวดล้อมสังคม แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ พลังความเป็นพระเจ้า หรือจิตวิญญาณของคุณต้องการจริงๆนะคะ พลังงานความเป็นพระเจ้าในตัวคุณของคนกองที่1 5เหรียญนะคะ คนกองที่1ค่อนข้างชัดเจนว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ที่ทำให้คุณยังไม่สามารถนะคะปลดปล่อยความเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ คุณอาจจะมีสิ่งที่คุณอยากทำนะคะ มีโปรเจกต์ใหญ่ๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องธุรกิจการลงทุนนะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวกับ ต่างประเทศนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณ แต่คุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะ1มีหนี้สินนะคะ หรือถูกหยิบยืมหนี้สินไป หรือตัวคุณเองเนี่ยมีภาระพันธะในเรื่องของหนี้สินนะคะ ทำให้คุณ ยังไม่ได้ปลดล็อกศักยภาพตรงนี้ของตัวคุณนะคะ The Moon นะคะ Energy บางท่านก็เป็นคนราศีมีน คนวันจันทร์นะคะ คุณค่อนข้างคิดมากนะคะ กังวลใจแล้วก็ ค่อนข้างคิดเยอะนะคะสำหรับคนกองนี้หน่วงๆอยู่ในใจนะคะ Energy ของคุณ แต่นะคะไพ่ The Moon นี้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ พลังงานความเป็นพระเจ้าในตัวคุณก็คือ ความมีเสน่ห์ ความมีแรงดึงดูดค่อนข้างสูง ไพ่ The Temperance นะคะ บางท่านอาจจะเป็นคนเกิดราศี เมถุนนะคะ คุณมีพลังงานการเยียวยาค่อนข้างสูงนะคะ คนกองนี้ พลังงานพระเจ้าในตัวคุณก็คือ ไม่ว่าคุณจะ มีความรู้สึก หน่วงแค่ไหนก็ตามแต่จริงๆแล้วนะคะ คุณมีพลังงานการเยียวยาในตัวเองสูงมาก คุณสามารถลุกขึ้นมานะคะ ปรับสมดุลพลังงานในตัวเองนะคะ ลุกขึ้นมาให้กำลังใจตัวเองนะคะ ให้ความสุข แล้วก็เยียวยาตัวเองเพื่อให้ชีวิตตัวเองได้เดินต่อนะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ เพราะตัวคุณยังจมปัก อยู่กับความคิดของตัวเองนะคะ ที่ครูบุญอยากจะแนะนำนะคะ บางครั้งนะคะ ไม่บางครั้งหรอก หลักการปฏิบัติในสายพุทธเลยนะคะ ก็คือความคิดเราบางครั้งก็เชื่อไม่ได้เลยนะคะ แม้แต่ความคิดที่ดีบางครั้งก็ยังเชื่อไม่ได้เลยนะคะ สิ่งที่เราจะเชื่อมั่นเชื่อใจได้ก็คือ Sense Intuition สัญชาตญาณในตัวเองนะคะ ของทุกคนทุกคนมีนะคะ เพียงแต่ เรายังไม่ถูกปลุกศักยภาพตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไพ่ Justice ความเป็นพระเจ้าในตัวคุณก็คือความซื่อตรง ความยุติธรรม ความเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ ความชัดเจนนะคะ พลังพระเจ้าของคุณเนี่ย คุณมีอำนาจเด็ดขาดในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง และเป็นการตัดสินใจที่ยุติธรรมทั้งต่อตัวเอง แล้วก็ยุติธรรมต่อคนอื่นด้วยนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งไพ่บทสรุปใต้สำรับ เดท ความเป็นพระเจ้าในตัวคุณก็คือ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอความเจ็บปวด สถานการณ์ ผู้คนการจบ จากบางสิ่งบางอย่าง คุณเป็นคนที่เหมือน ตายแล้วเกิดใหม่นะคะ คนกองนี้พลังความเป็นพระเจ้าของคุณ คนกองนี้ครูบุญสัมผัสว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างดวงแข็งด้วย บางท่านอาจจะผ่านความเป็นความตายมาแล้วนะคะ ดังนั้นพลังงานความเป็นพระเจ้าในตัวคุณก็คือชีวิตผ่านความตายมาแล้วแล้วได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนกองที่1บางท่านก็อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศี ธนูนะคะ ท่านใดนะคะเข้ามาฟังแล้วรู้สึกตรง รู้สึกใช่ รู้สึกได้ประโยชน์ครูบุญก็ฝากกดถูกใจกดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆ ต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสงบ และทรงพลังสวัสดีค่ะ ครูบุญสวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาเลือกกองที่2หน้าไพ่ที่คุณเลือกนะคะ Worth นะคะ คุณค่านะคะ แล้วก็หน้าไพ่ก็เป็นเสือด้วยนะคะ คนกองที่2ครูบุญสัมผัสว่าคุณเนี่ยทรงพลังนะคะ ทรงพลังมากตามคอนเทนต์เลยนะคะ เป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำนะคะ ขอดูพลังงานหลักคนกองที่2นะคะว่าณปัจจุบันคุณเป็นใครอะไรอย่างไรคะคนกองที่2ไพ่ใบแรกก็เป็น The Empress เลยนะคะ ทรงพลังจริงๆนะคะ คนกองที่2คุณเป็นคนที่ มีจิตใจที่เมตตานะคะ ใจกว้างมากนะคะ เป็นคนที่ มีพลังงานความเป็นแม่สูงนะคะ บางท่านเนี่ยก็อาจจะเป็นคุณแม่ แล้วนะคะ เคยแต่งงานนะคะ หรือมีลูกแล้ว เป็นคนที่ มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองอย่างมากนะคะไพ่ The Empress นี้นะคะ บางท่านก็อาจจะเกิดวันศุกร์นะคะ เป็นคนที่มีจิตใจมีเมตตานะคะ อบอ้อมอารีใจดีนะคะ มีความเป็นแม่สูงเลยนะคะ แล้วก็7ถ้วยนี้ คนธาตุน้ำมีนกรกฎ พฤศจิกพลังงานคนกองนี้นะคะ คุณอาจจะ มีสิ่งที่ ต้องการนะคะ หรืออยากทำมากมายนะคะ มีโอกาสในชีวิต มีโปรเจกต์ในหัวค่อนข้างเยอะนะคะ 7ถ้วยนี้ยังเลือกไม่ได้ว่าจะ ทำอะไรหรือจะเลือกโอกาสไหนในชีวิตยังเป็นภาพโปรเจกต์อยู่ในหัวนะคะ ยังไม่ได้มีการตัดสินใจ take action นะคะ ยังไม่ได้ใช้ความเป็นพระเจ้าในตัวคุณนะคะ ในการทำสิ่งนั้นๆนะคะ King of Wands เนี่ย คนธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู พลังงานเพศชายนะคะสำหรับ King of Wands นี้นะคะ เป็นเพศชายที่ เป็นสายลุยเลยนะคะ เป็น ผู้นำสูงนะคะ เป็นคนที่ชอบทำงานแบบลุยๆนะคะ ออกนอกพื้นที่ ไม่ชอบการนั่งอยู่กับที่นะคะ มีภาวะผู้นำสูงมากนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะค่อนข้าง พลังงานเป็นเสือเลยนะคะ เป็นพ่อเสือดาวนะคะ มีพลังงานของคนที่เป็น ครูบุญก็นึกคำไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ตั้งแต่ ออกจากวัดมาครูบุญก็ใช้ความคิดไม่ได้เลยนะคะ ครูบุญก็จะพูดไปตาม ภายในของหมอบุญนะคะ ที่หมอบุญจะพูดได้นะคะ ไม่ได้แบบใช้ความคิดปรุงแต่งเท่าไหร่ว่าจะต้องพูดอะไรนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้ไหลลื่นเท่าไหร่นะคะ คนกองที่2มาเช็คพลังงานภายในคุณนะคะว่า พลังงานความเป็นพระเจ้าในตัวคุณเนี่ย เป็นอย่างไรนะคะ แต่ที่ครูบุญสัมผัสแล้วก็คือ คนกองนี้มีพลังงานทั้งหยินและหยาง มีพลังงานทั้งหญิงและชายในตัวเองนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่บุคลิกภายนอกเหมือนคนสองร่าง คนสองคน หรือถ้า คนอื่นๆมอง คนอื่นๆไม่เข้าใจคุณ เขาจะมองว่าคุณเนี่ย เหมือน ไบโพล่านะคะ อันนี้ครูบุญไม่ได้ว่านะคะ เพราะว่ามันมีทั้งไพ่ The Empress คือความเป็นแม่ คือความเป็นผู้หญิงจ๋าเลยนะคะ ดูแลครอบครัวสไตล์แบบ แม่บ้านแม่เรือนนะคะ กับอีกสไตล์หนึ่งก็คือไพ่ King of Wands ก็คือสไตล์แบบเป็นผู้ชายสายลุยเลยนะคะ คนกองนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณนะคะปลุกพลังงานความเป็นพระเจ้าในตัวคุณ คุณจะสามารถนะคะ ควบคุมพลังงานชายหญิงในตัวคุณได้นะคะ คนกองนี้ที่ครูบุญสัมผัส เมื่อไหร่ที่คุณปลุกพลังงานความเป็นพระเจ้าในตัวเองเนี่ย คุณจะรู้ว่า พลังงานผู้หญิงจะต้องใช้ในสถานการณ์ไหน พลังงานผู้ชายนะคะ จะต้องใช้ในสถานการณ์ไหนว่าง่ายๆว่าแบบสามารถ balance ตัวเองได้นะคะ คนกองที่2นั่นไง Two of Cups นะคะ Two of Cups นี้ครูบุญมองว่าพลังงานความเป็นพระเจ้าของคุณก็คือคุณจะปลุกนะคะ ปลุกพลังงานความเป็นชายหญิง ความเป็นหยินหยาง ในตัวของคุณนะคะ หรือพลังงาน Higher Self ภายในของคุณอีกคนนึงขึ้นมาได้นะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ พลังงานของคุณ Ten of Pentacles พลังงานของคุณนะคะ มีความหนักแน่น มั่นคงนะคะ เหมือนดินเลยนะคะ ไพ่10เหรียญนี้เป็นคนที่ จิตใจหนักแน่นมากนะคะ แล้วก็ความหนักแน่นของจิตใจนะคะ ก็ ไปดึงดูดความมั่นคงในเชิงกายภาพโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการงานนะคะ คนกองนี้ 7 เหรียญ และ Judgment คนกองนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณปลุกศักยภาพความเป็นพระเจ้าในตัวเองนะคะ ปลุกพลังขึ้นมานะคะ คุณจะมีนะคะ มีความสามารถก็คือความเป็นผู้นำของคุณ ความเป็นเสือนะคะ ความเป็นแบบ พลังล้นนะคะ ที่จะมา ทำสิ่งต่างๆนะคะ อย่างแบบ ใจเย็นนะคะ รอได้นะคะ คนกองนี้ คุณจะ นำพลังภายในเนี่ยมาโฟกัสณปัจจุบันของคุณนะคะ แต่คุณจะปล่อยวางผลลัพธ์นะคะ ว่าง่ายๆนะว่าคุณจะทำเหตุ ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วผลก็จะปล่อยวาง คุณจะไม่ใช่ว่า กดดันตัวเองนะคะ ให้ตัวเองแบบเครียดนะคะ คนกองนี้เมื่อไหร่ที่คุณปลุกพลังภายในของตัวเองขึ้นมา พลังความเป็นพระเจ้าและ ใต้สำรับเป็น The Magician นะคะ คนที่มีความเป็นดิน น้ำ ลม ไฟนะคะ ในตัวเอง คุณผสมผสานนะคะ เล่นแร่แปรธาตุนะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะ แล้วก็คนกองนี้ครูบุญมองว่าคุณมีพลังงานของคนที่เป็นพ่อหมอแม่หมอคนที่มีเซนส์ มีสัญชาตญาณ มี intuition ที่ค่อนข้างเชื่อมั่น เชื่อได้นะคะ ว่าง่ายๆนะคะ หรือไปแบบ เป็นนักดูดวงทำนายชะตา แล้วก็ค่อนข้างมีพลังงานของ การสื่อสาร ความเป็นพระเจ้าในตัวคุณเนี่ย คุณสามารถสื่อสารให้ทุกคน เข้าใจได้ ง่ายๆ คุณผสมผสาน ดินน้ำลมไฟไม่ว่าจะความเป็นตัวคุณนะคะ หรือความเป็นคนของคนอื่นๆนะคะ เพราะคุณทราบว่า คนเนี่ย ก็ไม่ต่างกัน ดินน้ำลมไฟในตัวเอง ดังนั้นคุณก็จะปลุกพลังงานนะคะ สิ่งนี้นะคะ เข้ามาในการ ทำงานนะคะ พลังพระเจ้าในตัวคุณ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ Infinity ด้วยนะคะ คุณมีพลังงานอย่างล้นเหลือนะคะ โดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติในความเป็นตัวคุณนะคะ พลังงานพระเจ้านี้ก็คุณสามารถ ปลุกมันมาใช้นะคะ อย่างคุ้มค่าที่สุด เป็นประโยชน์สูงสุดต่อตัวเองและผู้อื่นนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ ท่านใดนะคะ เข้ามาฟังแล้วรู้สึกตรง รู้สึกใช่ ครูบุญฝากกดถูกใจกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปขอให้ทุกท่าน มีความสุขสงบและทรงพลังเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาเลือกกองที่ 3 พลังความเป็นพระเจ้าในตัวคุณนะคะ คนกองที่ 3 ที่ครูบุญสัมผัสพลังงานความเป็นพระเจ้าของคุณคือ ความเป็นอิสระนะคะ ความรักอิสระ ความแบบยูนิคที่ไม่เหมือนใครนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบใครนะคะ คนกองนี้มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ครูบุญขอเช็คพลังงานคนกอง 3ณ ปัจจุบันคุณเป็นใครอะไรอย่างไรคะ คนกองที่ 3 พลังงานคุณนะคะ กระโดดออกมาเลยนะคะ สี่เหรียญ คนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน พลังงานคุณตอนนี้นะคะ ณ ปัจจุบันคุณอาจจะบล็อกพลังงานตัวเองนะคะ มีความยึดติดยึดมั่นในหลายสิ่งหลายอย่าง บางท่านก็เก็บตัวนะคะ สันโดษ สถานการณ์อาจจะทำให้คุณเนี่ย ขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้ ทำให้คุณต้องหยุดนิ่งนะคะ แต่ความเป็นตัวคุณจริงๆ คือ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระนะคะ Queen of Cups คนธาตุน้ำนะคะ ราศีมีน กรกฎพฤศจิก เป็นคนที่มีความอ่อนไหวนะคะ เป็นคนที่ ใจดีนะคะ น่ารักนะคะ แต่ออกจาก emotional สูงหน่อยนะคะ ใช้ความรู้สึกในการนำทางชีวิตนะคะ คนกองที่ 3 และ 10 เหรียญคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ คนกองนี้ energy คนธาตุดินค่อนข้างชัดเจน คุณนะคะมีความณปัจจุบันนะคะที่ครูบุญเห็น จริงๆจิตใจคุณตอนนี้บางท่านก็ หน้าที่การงานดีแล้วนะคะ มั่นคงแล้ว มีความมั่นคงทั้งจิตใจและฐานะการเงินการงาน บางท่านก็มีความสุขดีกับชีวิตครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือแม้แต่อาจจะแต่งงานสร้างครอบครัวแล้วนะคะสำหรับ คนกองนี้นะคะ ใช่พลังงานคนกองที่ 3 หรือไม่นะคะ ถ้าใช่มาฟังต่อนะคะ พลังงานความเป็นพระเจ้าในตัวคนกองที่ 3พลังงานความเป็นพระเจ้าของคนกองที่ 3 ค่ะ สเตรนเลยนะคะ พลังงานความเป็นพระเจ้าในตัวคุณก็คือความเข้มแข็ง ความอดทนนะคะ ความเด็ดเดี่ยว ความแบบสตรองนะคะ คนกองที่ 3 บางท่านอาจจะเป็นคนที่เกิดใน ราศีสิงห์นะคะ ภายนอกคนกองที่ 3 คุณเป็นคนที่ดูอ่อนโยนนะคะ ใจดีมีเมตตานะคะ ที่ไพ่ Queen of Cups ขึ้นมานะคะ เป็นคนที่ดูแบบ ดูน่ารักดูน่าเข้าหานะคะ แต่ภายในจิตใจคุณพลังงานความเป็นพระเจ้าในตัวคุณก็คือ ความอดทนนะคะ มีความอดทนสูงมาก แล้วก็เป็นผู้คนที่สามารถควบคุมอะไรยากๆได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่มีอีโก้ มีอัตตานะคะ คุณสามารถใช้ ความใจเย็นนะคะ ความใจดี ความมีเมตตานะคะ ในการควบคุมคนคนนั้นนะคะ แบบควบคุมโดยที่ไม่ได้ควบคุมนะคะ ถ้าในศัพท์ทางพุทธเขาเรียก พระคุณนะคะ ไม่ใช่พระเดชนะคะ คนกองนี้จะใช้พระคุณในการดูแลผู้คนนะคะ แล้วก็ Queen of Wands นะคะ คนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู พลังงานความเป็นพระเจ้าในตัวคุณก็คือ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะสำหรับคนกองที่ 3 คุณเป็นคนที่ เป็นผู้หญิงสายลุย เป็นผู้หญิงแมนๆ เป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่ สวยดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีความเป็นแบบ แสง ตะวันแสงพระอาทิตย์ในตัวเองนะคะสำหรับคนกองนี้และ ยังมีเซนส์นะคะ มีสัญชาตญาณนะคะ น้องแมวดำเป็นสัญลักษณ์ของ sense intuition สัญชาตญาณในการนำทางชีวิตคุณนะคะ ดังนั้นคนกองนี้ พลังงานความเป็นพระเจ้าของคุณนะคะ มี ความเป็น fire ค่อนข้างสูงนะคะ มีความเป็นผู้นำมาก ผู้หญิงที่เข้ามาเลือกกองนี้นะคะ คุณน่าจะทำงานที่ หนึ่งเลยเป็นระดับผู้บริหาร เป็นหัวหน้างาน เป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการนะคะ คนกองนี้แล้วก็คุณเป็นคนที่รักอิสระดังนั้น พลังงานความเป็นพระเจ้าของคุณก็คือการได้เป็นนายของตัวเองนะคะ 6 ดาบครูบุญมองว่าคนกองนี้เป็นคนที่ ไม่ชอบอยู่กับอะไรที่มัน กดดัน toxic ไม่เป็นตัวของตัวเอง เมื่อไหร่นะคะที่คุณปลุกพลังงานความเป็นพระเจ้าในตัวเอง คุณนะคะจะหันหลังให้กับ สถานการณ์นี้อย่างสิ้นเชิงนะคะ ไม่ว่าภายในใจคุณจะเจ็บปวดแค่ไหนนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยชีวิตรักการเดินทางนะคะ ชื่นชอบการผจญภัยนะคะ ชื่นชอบการเดินทางนะคะ ตามหน้าไพ่ที่คุณเลือกเลย เพราะคุณใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระรักอิสระนะคะ คนกองนี้ และ8ไม้คนกองนี้พลังงานของธาตุไฟค่อนข้างสูง ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณก็เป็นผู้ชายที่ลุยนะคะ สายลุยนะคะ สายแบบ เป็นผู้ชายที่มีไฟ <laughs> แรงสูงอะค่ะ ครูบุญไม่รู้จะใช้คำไหนนะคะ ไพ่8ไม้นี้เป็นคนที่พลังงานของคุณสูงมากนะคะ energy คุณเนี่ย เป็น energy แบบคนธาตุไฟเลยนะคะ มีความร้อนแรง ทำอะไรก็คือแบบ take action 1,000,000%นะคะ ครูบุญใช้คำว่า 1,000,000%เลยนะคะ คนกองนี้ อะไรก็ตามที่คุณได้มาเนี่ย เกิดจากการลุยของคุณด้วยตัวเองนะคะ คนกองนี้นะคะ ไม่ได้นั่งรอโชคลาภอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ได้นั่งรอความโชคดีอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็บทสรุปก็เป็น2ไม้ด้วย Energy คนกองนี้ไม้เยอะมากนะคะ ดังนั้นคนกองนี้เป็นคนที่สายลุยนะคะ สายลุยแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยู่ในการควบคุมของคุณนะคะ คนกองนี้ อะไรก็ตามที่คุณอยากทำ ตัดสินใจที่จะทำ พลังงานความเป็นพระเจ้าในตัวคุณคือ คุณมั่นใจว่า <laughs> สิ่งนี้มันจะสำเร็จ มันจะอยู่ในมือของคุณนะคะ ดูผู้ชายคนนี้นะคะ ที่มือนึงถือโลกไว้ มือนึงก็ถือไม้นะคะ คุณควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์ของนกก็คือ ความเป็นอิสระในตัวตนของคนกองนี้นะคะ ท่านใดนะคะ รู้สึกตรง รู้สึกใช่ รู้สึกได้ประโยชน์ ครูบุญก็ฝากกดถูกใจ กดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขสงบ และทรงพลัง สวัสดีค่ะ